สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟรีสไตล์โฟน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการแคปหน้าจอในหน้าเว็บแบบยกเว็บ แคปครั้งเดียวมาครบทุกหน้าในตัว iPhone โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาแคปทีละหน้า ทำให้ช่วยประหยัดเวลาของเราได้มากขึ้น ขั้นตอนในการทำให้เพื่อนๆเปิดแอป Safari แล้วเข้าไปที่หน้าเว็บที่ต้องการแคปหน้าจอ จากนั้นทำการแคปหน้าจอตามปกติ แล้วแตะที่รูปที่เราแคปหน้าจอเพื่อทำการแก้ไข ในหน้าจอที่แสดงอยู่ให้เพื่อนๆเลือกแท็บทั้งหมดหรือ Full Page ก่อนที่เราจะทำการเซฟไฟล์ เราสามารถแก้ไข ขีดเขียน ใส่ข้อความ ใส่ลายเซ็น ในหน้าเว็บหรือหน้าบทความได้ โดยใช้เครื่องมือจากแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านล่าง ต้องการแก้ไขในหน้าไหน ให้เลื่อนหน้าเว็บจากแถบเลื่อนทางด้านขวามือ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้ว ให้กดเสร็จสิ้น เลือกบันทึก พี ดี เอฟ ไปยังแอปไฟล์ ทำการตั้งชื่อไฟล์ แล้วเลือกตำแหน่งที่ต้องการบันทึกไฟล์ เสร็จแล้วกดบันทึก เสร็จเรียบร้อยกับวิธีการแคปหน้าจอแบบยกทั้งหน้าเว็บ เพื่อนๆอย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กับการเรียนหรือการทำงานของเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ